เด็กๆเก็บพริก ได้เยอะไหมเนี่ยยังได้นิดเดียวเอง โอ้โห เก่งจริงๆเลยขยันทุกคนเลยเก็บพริกเก็บพริก ไหนไหนดูผู้ชายมั่ง ไหนคนไหนเก็บได้เยอะมั่งไหนโชว์หน่อยดิคนไหนเก็บได้เยอะโชว์ดิโอ้โห
ไปต้นต่อไปได้หรอไหมอ่ะเนี่ย
ไหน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 พริกเก็บได้เยอะยังโอ้โห
แม่อันเขียวๆแล้วอ่ะ ถ้าเห็ดอ่ะ
เก่งกันทุกคนเลยเก็บพริก
แดงอยู่นิ่ม
โอ้โห ต้นน้อยๆเนี่ยโอ้โห
โอ้
เก็บเก่งว่ะ
สมบูรณ์แบบ แต่ไม่ตัวเล็กๆเอาเลยแม่
แต่ลูกเม็ดเล็กๆไม่เอาครับเอาเม็ดใหญ่ๆ
แม่เกม
เล็กมากก็ไม่เอาลูก
โอ้โหมิกกี้ถ้าแดงๆเน่าๆไม่เอานะเก่งมาก
โอ้ยต้นนี้น่าจะ
เอออันนี้ถ้าเน่าๆไม่เอา
หมดแล้วที่เราก็แดงๆเน่าๆ